สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ อันนี้ innova นะ ขอดูหน่อยอ่า innova ตัวนี้เลยนะครับโอเคตัวใหม่ innova ตัวใหม่ของภายในสวยมากรถรุ่นนี้บอกเลยว่าภายในสวยแล้วก็ข้างในกว้าง นะครับกว้างเลยนะกว้างแบบกว้างเลย นะครับตัวนี้เซ็ตอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับนี่เลยนะครับอลูมิเนียมของเราพร้อมเบาะนะครับลูกค้าจัดเซ็ตพร้อมเบาะ สนใจก็นี่เลยนะครับอ่านะครับสนใจก็นี่เลย นะครับลูกค้าจัดเซ็ตพร้อมเบาะอันนี้จัดที่นอนปูที่นอนมาให้พร้อมเลยนะครับลองให้ดูเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้นอนอ่ะไม่ใช่ปัญหาสบายๆเหลือๆเลยนะครับเหลือๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเรา จัดเซตเวลาเราเดินทางเนี่ย เดินทางกันห้าคน สี่ห้าคนเนี่ยเราเดินทางกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับขออนุญาตเก็บที่นอนนะครับ ดูเวลาใช้งานแค่นี้ครับแค่ยกนี่เลย ยกนี่เลยดันเลยไก่เอาของขึ้นมาวางบนนี้ อ่าเอาขึ้นมาวางปึ๊บดันโอเค อ่าอันนี้เรายังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออก
แต่เขาหอมมาก
ครับสักครู่นะครับ อ่าการใช้งานก็ประมาณนี้ครับ นั่นเอง ตัวเบาะเราก็ดันมาปิดจากตัวนี้ได้ อ่า อันนี้ก็โดยสารได้ปกตินะครับ เอ็นได้สไลด์ได้ไหม ตัวนี้มันจะสไลด์ได้ด้วย นี่หน้าสุดแล้วโอเค
แผ่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า แล้วจัดให้เรียบร้อยอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือพร้อมนอนละไอ้พร้อมพร้อมเดินทางละไปกันสี่ห้าคน ได้นะครับ นี่ขยับมาข้างหน้าได้อีกนะครับอ่า ก็ประมาณนี้ข้างล่างเก็บของได้เยอะนะครับ innova นี่ทำสูงเลยตรงนี้นะครับนะ อนาคตนะครับอนาคตเพิ่ม เป็นลิ้นชักหรือจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นลิ้นชักครับแค่เป็นถาดตรงนี้ครับเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะครับไว้ นั่ง drink ตรงนี้ได้ไว้ยืน drink เบาๆนะครับเป็นแค่ เคาน์เตอร์บาร์ออกมาแค่ตรงนี้เป็นแผ่นออกมาซ่อนไว้ ก็ได้นะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับมาเพิ่ม มาเพิ่มเติมกันได้นะครับอ่า ใครชอบแบบไหนก็
กว้างเหมือนกันนะ
ไอ้นี่มานะครับ
หนูว่าแต่น่าจะใส่ได้
ทำได้ทุกรุ่นนะครับนะ ติดต่อโดยตรงนะครับศูนย์เก้าสี่หกแปดหกหกศูนย์ศูนย์สองครับ
คล้ายกันกับคอนเทนเนอร์ข้างหลังอะเพราะว่า ข้างหลังมันมันน้อยลึกลงไป
สวัสดีครับ